มาจะโลกา ทิปติ สัมปติ กาดอาหารชารีอาหาร ทิวารัง อายาจาทา สันติ ทาสันตหา ปาราชา คาชาติกา เท เส ตุธรรมัง อนุกรรม ปีมังปราชา
อิธานิตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปะรินิพพานโตปัฏฐายะ ปัญจสัทธายุตตระปัญจสตาธิกานิทเวสังวัชระสหัสสานิอติกันตานิ ปัจจุปันนกาลวเสนะ มาคมาสัสสะ ทุติยังทินัง ภูมิวาโรโหวุฒวาโรโหติเอวังตัสสะภควโต ปรินิพพานาสาสนายุกาลคณนาสัลลเคตภา ติ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ โสยาติธัมโมจะอายังนิทัสสิโต เปตานปูชาจักตาอุลาลาพลัญจะภิกขุนมนุปทินังตุมเหหิปุญญังปะสุตังอนัปปกัน ติ สุภมัสดุพระพุทธศาสนายุกาล จำเดิมแต่ปรินิพพานมาแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพระพุทธเจ้าของพวกเรานั้นบัดนี้ก็ล่วงได้แล้ว สองพันห้าร้อย ห้าหกสิบห้า พระวัสสา นับเป็นปัจจุบันสมัยกุมภาพันธมาสสุรทินที่สองวุฒวาโรหรือวันพุธในวันนี้ พระพุทธศาสนายุกาล จำเดิมแต่ปรินิพพานมาแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคนั้นมีนัยยะอันเราเหล่าพุทธบริษัทบัณฑิตชน จะพึงกำหนดนับก็ด้วยประการฉนี้ ก่อนแต่ที่จะได้ชี้แจงแสดงพระสัทธรรมเทศนา บทนมัสการพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อาตมาภาพก็ได้กล่าวเป็นภาษาบาลีอีกหนึ่งครั้งเพื่อความลื่นไหลแห่งการบรรยายธรรม วันนี้จะใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่คุณโยมจะลงที่ยี่สิบห้านาทีนับจากเดี๋ยวนี้เป็นต้นไปหรือยี่สิบสี่นาทีหมายความว่า อาตมาจะแสดงธรรมไปถึงบ่ายโมงสามสิบนาที จะให้น้อยที่สุดและเข้าใจที่สุดเพราะฉะนั้นต้องมีเหตุปัจจัยที่มาผนวกบวกกันว่าทำอย่างไรจึงจะเข้าใจที่สุด ตู้ลำโพงก็ดังดีมากอยู่ภายในแต่ภายรอบนอกก็อาจจะธรรมดาเราห่างไกลกันออกไปเดซิเบลก็อาจจะไม่ถึงโสตประสาทของพวกเราเท่าไหร่ดังนั้นเราต้องร่วมมือกันคือตั้งใจฟังคุณโยมตั้งใจฟังตั้งใจจำ เออถ้าไม่ตั้งใจฟังก็ไม่เป็นไรแต่ไม่คุยกันอันนี้จะเป็นปัจจัยทำให้ คนที่ตั้งใจฟังได้อรรถรสในการฟัง ก็ก่อนอื่นนั้นก็ขอนอบน้อมคุณพระศรีรัตนตรัย อันได้แก่คุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าและคุณของพระอริยสังฆสาวกอัฏฐปุริสายุคานิบุคคลเจ้า พร้อมกับสมุติสงฆ์ภาวะในพระพุทธศาสนา เรียนขอโอกาสท่านพระครูสิริสารธรรมมาภรณ์เจ้าคณะตำบลเวียงเก่าประธานฝ่ายบรรพชิตในวันนี้พร้อมกับพระสงฆ์เจ้าคณะพระสังฆาธิการจากเจ็ดวัดแปดวัดตามที่คุณพ่อพิธีกร เรียกว่าเป็นพิธีกร อาวุโสผู้มีฝีปากเอกแห่งตำบลภูเวียงของพวกเราคุณพ่อคำแปงท่านได้เรียนให้ทราบ มีอยู่ทั้งหมดแปดวัด ก็ขอโอกาสทุกรูปทุกองค์พร้อมกันนั้นก็ขอเจริญพร ท่านประธานในพิธีชาปนกิจศพในวันนี้ ก็คือท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลภูเวียง นางนิพาพรกงชา พร้อมกับพุทธศาสนิกชนญาติโยมทั้งหลาย ขอทุกคนทุกท่านนั้นจงเป็นผู้มีความสงบเยือกเย็นในจิตในใจ ตลอดถึงความผาสุกทุกประการจงบังเกิดมีแด่ทุกคนทุกท่านณโอกาสนี้เอามือลงก็ได้นะโยมแม่นะเอามือลงก็ได้จะใช้เวลาพอสมควร วันนี้เราท่านทั้งหลายก็ได้รับทราบเป็นอย่างดี ทุกคนที่มาในวันนี้สามารถที่จะเป็นตัวชี้วัดได้ว่า คนดีอยู่ที่ไหนใครก็รักจากเขาก็อาลัยตายก็มีคนอยากจะมาวางดอกไม้จันทร์แม้ไม่เชิญก็อยากจะมาเพราะนึกถึงคุณงามความดีของผู้วายชนวันนี้เป็นประจักษ์สำนวนจีนเขาบอกว่าจะลูคงลีให้ลูที่หลุมฝังศพจะลูคงลีให้ลูที่หลุมฝังศพอันนี้ก็สามารถที่จะบ่งบอกได้เหมือนกัน ซึ่งวันนี้คุณแม่ของพวกเราได้จากไป ลูกหลานทั้งหลายผู้มีคุณธรรมบันดีงาม เป็นคุณธรรมของคนดี ซึ่งเราทั้งหลายเองก็คงจะมีอยู่ในใจกันแต่ว่าคุณธรรมของคนดีคุณธรรมของ เอ่อคนรวยคุณธรรมของคนจนจะมีอะไรบ้างที่สุดแล้วมาฟังเรื่องคนดีดีกว่านั้นก็คือกตัญญูกตเวทิตาธรรมกตัญญูกตเวทิตาธรรม กตัญญูรู้คุณท่านสำคัญนักนี้เป็นหลักคนดีมีครบถ้วน ตอบแทนท่านให้งามตามสมควรคนดีล้วนใจมั่นกตัญญูคนดีล้วนใจมั่นกตัญญูคนที่กตัญญูก็คือจะนึกอยู่เสมอทุกลมหายใจ ว่าคุณพ่อคุณแม่ของพวกเรานั้นได้ให้สิ่งนั้นสิ่งนี้มา นึกถึงความรักความเมตตาที่คุณแม่นั้นเคยมีระลึกนึกถึงคุณงามความดีที่คุณแม่เคยได้กระทำ ระลึกนึกถึงคุณธรรมที่คุณแม่นั้นเคยบำเพ็ญระลึกนึกถึงความร่มเย็นที่แม่เคยประทานไว้กับเราเมื่อนึกได้เช่นนี้ก็จะทำให้เรานั้นมีสติปัญญารอบรู้ในสิ่งที่ควรรู้ทุกคนนั้นอาจจะรู้ว่าแม่หวังอะไรอยู่แต่บางครั้งอาจจะเลือนลางไป จะทวนความหวังของคุณพ่อคุณแม่ให้เราฟัง พ่อแม่ที่นั่งอยู่ตรงหน้าอาตมาก็ดีที่ไม่ได้มาก็ดีซึ่งถือว่าเป็นปกติของพ่อของแม่จะมีความหวังอยู่กับลูกสามประการ ประการที่หนึ่ง ยามมีลูกหวังลูกเฝ้ารับใช้ สองยามป่วยไข้หวังลูกเฝ้ารักษา สามครั้นถึงข่าวล่วงลับดับชีวา หวังลูกยาปิดตาคราสิ้นใจ หรือหวังลูกยาจูงเข้าป่าช้าคาสิ้นลม หลับตาลงนิดหนึ่งก็นึกว่าวันนี้คุณแม่ของพวกเราสมหวัง ก็คือยามแม่อยู่นั้นก็ได้ดูแลอุปถัมภ์อุปถากเบาตีนเบามือแม่พอของพวกเขา เออบ่อยากให้แม่นั้นทำงานหนักลูกกะซอยเท่าที่สิเฮ็ดได้เออเพื่อสิให้ความสุขแก่แม่ในบั้นปลาย นึกถึงว่าแม่เคยยำเขามกจกเขาป้อนมาแต่อ่อนแต่ออกโตขึ้นมาลูกเต้าทั้งหลายก็ตอบบุญแทนคุณเบาตีนเบามือคุณแม่ของพวกเฮา แม่เจ็บแม่ไข้แม่ป่วยก็ช่วยกันดูแลรักษา การรักษาของลูกของเต้านั้นมีคุณค่ามากมายมหาศาล บางครั้งเห็นแม่เป็นลมบางครั้งเห็นแม่บ่สบาย เห็นแม่เมอเห็นแม่ลอยคันลูกเอาใจใส่ถามข้าวถามข้าวจักน้อย แม่คือเมอคือลอยแท้ หาข้าวให้กินแล้วมิแต่แนวเป็นตะกินเมนูอาหาร สิ่งที่แม่มักมื้อนี้แม่คือเหลียวเบิ่งอยู่ซื่อๆหมากที่เคยเคี้ยวผู้ที่เคยย่ำแม่คือบ่คือเก่า นางขออนุญาตอังหน้าผากได้บ่ขอค้ำคิงได้บ่ แต่ว่าทางหนึ่งโทรศัพท์หาหนึ่งหกหกเก้าว่าเสี่ยวแม่ไปหาหมอ แต่ว่าเมื่อลูกถามข้าวถามข้าวแตะหน้าผากค้ำคิงเท่านั้นล่ะสวงวาวะ หนึ่งหกหกเก้ากลับขึ้นไปซื่อๆเพราะว่ามันเศร้าก่อนย้อนลูกถามข้าวถามข้าวย้อนลูกเอาจิตเอาใจใส่เด้อคุณลูกทั้งหลายเด้อสองเนี่ยยามป่วยไข้หวังลูกเฝ้ารักษา ลูกอาจจะไม่ได้จบแพทย์จบพยาบาลศาสตร์หรือจบแพทย์หญิงแพทย์ชายอะไร แต่การเอาใจใส่นี่แหละมันสำคัญมากๆก็ขอฝากเอาไว้ประการที่สามครั้นถึงข่าวล่วงลับดับชีวาหวังลูกยาปิดตาคลาสิ้นใจลูกเต้าวันนี้แน่นอนคุณโยม สิ่งเหล่านี้มันเป็นคำโคลงคำกลอนก็จริงอยู่ กระธรรมดาแม่นบ่บอกแม่นบ่แจ้งให้ทราบแม่นบ่ชี้แจงรายละเอียด กระผมดิฉันกสิเหตุอยู่ได้ละคุณอาจารย์ท่านพ่อครูบัติวาเมื่อคืนช่องสามสิบสี่ก็สิเห็นตอนนคุณโยมเนาะผู้ใดเบิ่งข่าวประมาณสองทุ่มกว่านั่นก็คือฆ่าแม่เจ้าของตายฆ่าแม่เจ้าของตายทำลายความหวังของแม่แล้วยังไม่พอ เออเฮ็ดให้แม่นั่นเจ้าของนั่นเบิดโอกาสที่ที่ทำศพให้แม่ศพแม่ก็ไปวัดส่วนตัวเองต้องไปอยู่โรงพักที่สุดแล้วต้องติดคุกติดตาราง เออแค่ ด่าแม่แค่ด่าพอเงื้อไม่เงื้อมือใส่กระบาบหนาสาหัสหลกคุณโยมประตูนรกเปิดล่อหลับอยู่แล้วนี่ซ้ำบ่หนำมาทำลายบุพการีจนตายคุณญาติคุณโยม สุดท้ายนั้นก็คืออะไร หลอนเออหลอน หลอนนั่นหลอนนี่หลอนหยุกหลอนยาถ้าติดยาเสพติดแล้วก็จะลาออกจากความเป็นมนุษย์จิตใจที่เคยสูงส่งเป็นธรรมชาติออกมาใหม่ๆจะจิตใจสูงมากแต่มีสิ่งแวดล้อมมาทำให้เกิดตัวแปรตัวแปรตัวป่วนติดยาเสพติดคุณญาติคุณโยม ก็เลยกายล่าออกจากมนุษย์ดังนั้นเมื่อนี้คุณพ่อคำแปงในผ้าลูกผ้าหลาน ก่อนแต่สิฟังธรรมเขาต้องรับศีลก่อนเด้อว่าสั้นถูกต้องแล้วคุณญาติคุณโยม จุดประสงค์ของการนิมนต์พระคุณเจ้าไปในหมู่บ้านของพวกเราก็ดีเวลาจะจัดบุญจัดงาน หรือว่ามาที่วัดที่ว่าก็จะมีจุดประสงค์คล้ายๆกันอยู่สี่ประการ ประการที่หนึ่ง เพื่อที่จะได้เข้าถึงไตรสรณคมต่อหน้าพระสงฆ์ให้พระสงฆ์เป็นพยาน ประการที่สองเพื่อที่จะได้สมาทานศีลห้าต่อหน้าพระสงฆ์ประการที่สามเพื่อจะได้ถวายทานแด่ผู้มีคุณธรรมสูงประการที่สี่เพื่อที่จะได้ฟังธรรมนี้คือจุดประสงค์ดังนั้นเลยมาปูลาดอาจเพียงเข้าสู่ศาสนพิธีให้ญาติพ่อโยมแม่ทั้งหลายได้ รับศีลสกรคุณโยมถ้าอธิบายแล้ว ศีลนั่นป้องกันอย่างแน่ ศีลข้อที่หนึ่งป้องกันความโหดร้าย ประการที่สองป้องกันความใจอยากประการที่สามป้องกันการมากรักประการที่สี่ป้องกันปากชั่วประการที่ห้าป้องกันความมัวเมาประมาทในการดำเนินชีวิตนี่เราก็จึงมีการสมาทานศีลห้าหรือรับศีลห้าคุณญาติคุณโยมเด้อไอ้เจ้าหมอนั่นบ่รู้ศีลบ่รู้ธรรมที่เว้าไปวังหันละที่ขาแม่เจ้าของย้อนดูได้ใน YouTube ช่องสามสิบสี่เด้อคุณโยมเด้อและก็คาเกียบสุมือมันเป็นจังได้ใจคนสุมือนี่เนาะเออทำลายบุปการีขาพ่อขาแม่แทบที่ทุกอาทิตย์สมัยใจต่ำลงไปแท้เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูงนะโยมนะไม่ใช่ว่ามีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกนั้นจะระบุได้ว่าเป็นมนุษย์ตัวสำคัญอยู่ที่จิตที่ใจแต่สำหรับลูกเต้าของคุณแม่หมั่นสุพรรณ สุพรรณท้าว ตรงกันข้ามกับตัวอย่างที่โยกมาวังหันคุณญาติคุณโยมทำให้แม่สมหวังทุกสิ่งทุกประการขอเท้าความกลับขึ้นมานิดหนึ่งในเรื่องของบุญคุณมารดาบิดาของพวกเรา บิดามารดาของพวกเรานั้นมีคุณอยู่สามประการด้วยกัน การที่ทุกคนทุกท่านได้นั่งอยู่ตรงนี้ได้เกิดมาเป็นคนเพราะท่านสองคนนั่นแหละเขาเรียกว่าชาติคุณคุณที่ทำให้ได้เกิดมาเป็นคน ประการที่สองอุปการะคุณประการที่สามปรมัตถคุณ ประการที่หนึ่งชาติคุณคุณที่ทำให้ได้เกิดนั้น ก็ ไม่มีเวลาพอจะอธิบายมีอุทาหรณ์นิทานมายกเพียงจะอยากให้ลูกทั้งหลายที่นั่งฟังเทศอยู่ตรงนี้ท่องเอาไว้สักนิดนึง ก่อนที่จะทำอะไรไม่ดีไม่งามคิดไม่ดีพูดไม่ดีปฏิบัติไม่ดีกับคุณแม่ของพวกเราคุณพ่อของพวกเราก็ขอให้ลูกๆทั้งหลายได้ท่องเอาไว้ว่า ไม่มีพ่อก็ไม่มีเราในวันนี้ไม่มีแม่ก็ไม่มีเราในวันนี้ ถ้าท่องเอาไว้แล้วก็เอามาใช้ เขาเรียกว่าเป็นมาตานุสติเป็นปิตานุสติคือระลึกนึกถึงตรงนี้รับรองว่าไม่มีเหตุการณ์ที่เลวร้าย ประการที่สองอุปการะคุณ คือคนที่เลี้ยงดูให้เราเติบใหญ่นี่แหละ แต่ก็ ไม่มีเวลาดังว่าก็เลยจะขอบอกให้ท่อง ท่องเอาไว้เด้อคุณลูกทั้งหลายเด้อ พ่อใหญ่แปลงผมบ่มีพ่อมีแม่ผมบ่ทองดอกบ่สิว่า โอ้มีคือกันได้เนี่ยแต่ว่าเพิ่นบ่ย่างน้ำซื่อๆเนาะพอเนาะเออ ทองเอาไว้ว่าจังไดอุปการะคุณ ไม่มีทารกหญิงชายคนใด ที่จะเติบโตขึ้นมาท่ามกลางสายลมแสงแดดสายฝนและลมหนาวโดยปราศจากการประคบประงมจากผู้เกิดก่อน จะมีใครเล่าก็คือพ่อคือแม่นั่นเองนี่คืออุปการะคุณประการที่สามปรมัตถคุณปรมัตถคุณคือสิ่งที่เกิดขึ้นเอง สิ่งที่ไม่อยู่ในอำนาจเขาจะเป็นตามธรรมชาติของเขาเช่นจิตมีหน้าที่คิดเจตสิกสิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมกับจิตรูปสิ่งที่มารวมตัวของธาตุสี่แล้วก็นิพพาน สี่ประการนี้เขาเรียกว่าเกิดขึ้นเองเป็นปรมัตถ์ คุณของพ่อของแม่เป็นปรมัตถคุณมันเป็นจังไดน้อบัดนี้น้อ สิ่งที่เกิดขึ้นเองในใจของท่านเหมือนกันนั่นก็คือความรัก ลูกจะเกิดมาสมประกอบหรือไม่สมประกอบก็ตาม จะเกิดขึ้นมาสวยรวยฉลาดหรือเกิดมาขี้ขลาดโง่เขลาเบาปัญญาแต่มารดาบิดาจะให้ความรักโดยที่ไม่มีใครสอน ไม่มีโรงเรียนสถาบันการศึกษาใดที่จะสร้างขึ้นมาเพื่อสอนให้หญิงตั้งครรภ์ฮักลูกเพื่อสอนให้ผู้ชายที่กำลังสิมีลูกมีทารกมีทายาทฮักลูกโรงเรียนเหล่านี้ไม่มีแต่ก็จะมีสถานผดุงครรภ์ถ้าคุณรักลูกคุณต้องทำอย่างนี้นะตามสถานผดุงครรภ์แนะนำนะเขาก็จะเสริมให้เฉยๆแต่สิ่งที่เกิดขึ้นขึ้นในใจของคุณพ่อคุณแม่ก็คือความรักเป็นอัตโนมัติจึงเปรียบเทียบได้ว่านั้นคือปรมัตถคุณ คร่าวๆพุทธบริษัทญาติโยมทั้งหลายอาตมายกพุทธภาษิตที่ขึ้นตอนต้นนั้นว่า โสยาติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานปูชาจกตาอุลาลาพลัญจะภิกขูนมนุปทินัง ตุมเหหิปุญญังปสุตังอนัปปกันติ วันนี้ การที่เรามาในงานศพหรือไปงานบุญเราได้อะไร ที่แน่ๆที่เห็นเห็นที่จะจะสามอย่างนะโยมเด้อ ประการที่หนึ่งโสยาติธัมโมได้แสดงออกซึ่งความเป็นญาติได้เห็นน้ำใจของญาติส่วนต่างๆญาตินั้นมีอยู่สามประเภทด้วยกัน ประการที่หนึ่งคือ ญาติสายโลหิต ประการที่สอง วิสาสาปรมายาติญาติประเภทที่สามคือญาติธรรมหรือธรรมญาติประการที่หนึ่งญาติสายโลหิตหมายเอา พ่อ แม่ลูกพี่ชายน้องสาวอันนี้คือญาติโดยสายเลือด ส่วนที่เป็นวิสาสาปรมาติญาตินั้นก็คือบุตรเขยบุตรสะใภ้บุคคลที่เข้ามาอยู่ใหม่รวมทั้งเพื่อนบ้านที่เราเคารพนับถือกันเห็นกันอยู่เนืองๆญาติประเภทที่สามคือญาติธรรมอาจจะไม่เคยเห็นกันเลยแต่ว่าเห็นผ่านทางโทรศัพท์ทางสื่อต่างๆหรือเห็นกันแม้ครั้งเดียวก็ทำให้ระลึกนึกถึงกันคุณพ่อคุณแม่คุณญาติคุณโยมโดยมีเมตตาธรรมค้ำจุนโลกเอาไว้ค้ำจุนให้เราได้รักกันเห็นกันแล้วก็อยากจะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เรียกว่าแบ่งสรรปันส่วนเว้ามวลมีแก่นสารเหตุงานซอยกันบ่เกียงบ่งอนอันนี้คือ เขาเรียกว่าญาติธรรมหรือธรรมญาติคือการดำเนินชีวิตแบบมีธรรมะมีเมตตามีกรุณาญาติโดยสายเลือดบางครั้งก็ทะเลาะเบาะแว้งฆ่ากันตายก็มีแย่งทรัพย์สมบัติมรดกก็มีวิสาสาปรมาติญาติยกตัวอย่างลูกเขยลูกสาวอาจจะทำร้ายพ่อตาก็ได้อาจจะทำร้ายแม่ยายก็ได้หากขาด ญาติประเภทที่สามคือญาติธรรมขอให้เราท่านทั้งหลายนั้นจงประพฤติธรรมของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเรามีเมตตาธรรมเป็นอย่างน้อยมีสามัคคีธรรมเป็นข้อตามมาและกรุณาธรรมคือความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะโยมเด้อนี้เราได้เห็นความเป็นญาติประการที่สองนั้นก็คือเปตานปูชาจักตาอุลาลา การได้บูชาบุญคุณของผู้ล่วงลับดับขันไปอุลาลาตัวนี้หมายถึงโอลาน บ้านเราเรียกว่าโอลานแต่ภาษาบาลีนั้นบอกว่าอุลาลาก็แปลงอุเป็นโอคุณโยม เวียนสระอุขึ้นมาเป็นโอทางบ้านเราก็เลยอ่านว่าโอลานเออโอลานวันนี้มีอะไรบ้างครบสูตรคุณพ่อคุณแม่ได้ไหว้พระได้รับศีลได้ให้ทานได้ฟังเทศน์ฟังธรรมศีลได้รักษา ทานได้ให้ศีลได้รักษาภาวนาเราได้เจริญแม้เราจะไม่ได้นั่งอรหังสัมมายุบหนอพองหนอแต่เราทุกคนตอนนี้ก็กำลังฟังเทศน์ฟังธรรมก็เป็นกุศโลบายหนึ่งที่จะทำให้จิตใจสงบเป็นระดับสมถกรรมฐานอาจจะเลยผ่านไปสู่วิปัสสนานั้นขึ้นอยู่กับพวกเราจะนำไปปฏิบัติอย่างไรนี่ได้บูชาอย่างโอฬารเด้อเขาเรียกว่าอีหยังคุณโยมเจตยัมหิสังเคนะ ได้บูชาได้ฝากไว้กับพระเจดีย์หม่องควรที่สิเคารพฝากไว้ในพระสงฆ์ฝากไว้ในญาติพี่น้องพี่น้องป้องปายเมื่อนี้เอิ้นว่าฝากทรัพย์ฝังบุญเออเพาะบุญโม่บุญน้ำกันเด้อคุณญาติคุณโยมเด้อประการสุดท้ายการที่เรามาในวันนี้พระลัญจะภิกขุณมนุปทินนัง กำลังแห่งมวลพระภิกษุสงฆ์หรือกำลังแห่งคนดีทั้งหลายนอกจากพระสงฆ์คนดีทั้งหมดวันนี้ทางคณะท่านเจ้าภาพอันประกอบไปด้วยคุณแม่บุลันสิทธิ หุมาคุณแม่กันหาจำปาพันธ์พร้อมด้วยวงศาคณาตระกูลอีกเยอะแยะมากมายใช้เวลาน้อยมากในการเขียนหากจะเขียนบทตระกูลนั้นกระดาษเป็นเล่มก็ไม่พอกระดาษแผ่นนี้เล็กนิดเดียวไม่สามารถจะจดจารึกบันทึกชื่อลูกหลานของคุณแม่หมั่นของพวกเราให้หมดได้แต่ทุกคนกำลังมาทำในวันนี้พระลัญจะภิกขูณมนุปทินนังกำลังแห่งมวลพระภิกษุสงฆ์กำลังแห่งหมู่คณะของคนดีอุบาสกอุบาสิกาทางคณะท่านเจ้าภาพได้บำรุงแล้วตุมเหหิปุญญังปสุตังอนัปปกันติการทำอย่างนี้ชื่อว่าบุญไม่น้อยเราได้ขวัญขวายแล้วบุญไม่น้อยก็แปลว่าบุญมากมีอะไรบ้างทานได้ให้ศีลได้รักษาภาวนาได้เจริญวันนี้เราได้บอกความเป็นญาติวันนี้เราได้ประกาศเกียรติคุณทั้งของผู้ตายและของเจ้าภาพวันนี้เราได้สนับสนุนคนดีวันนี้เราได้แสดงน้ำใจมิตรไมตรีต่อเจ้าภาพเห็นใจในโอกาสประสบกับความสูญเสียทุกคนทุกท่านวันนี้นอกจากจะได้อามิสสิ่งของบ้างกินข้าวกินน้ำก็ยังได้ซึมซาบสัจธรรมซึ่งแม่มีคุณแม่หมั่น สุพรรณท้าวเป็นตัวยืนยันว่าอนิจจังได้เกิดขึ้นแล้วทุกขังได้เกิดขึ้นแล้วและอนัตตาความสูญสลายได้เกิดขึ้นแล้วจะไม่เกิดเฉพาะคุณแม่นั่งอยู่ณที่ตรงนี้จะประสบพบกับแม่คล้ายๆกับแม่ไม่คล้ายแหละก็จะเป็นเหมือนแม่อาตมาเองก็จะเป็นเหมือนท่านเราจะได้ประมาทในการดำเนินชีวิตหากคุณแม่พูดได้วันนี้ท่านจะพูดว่าอย่างไรอาตมาตั้งสมมติฐานว่าหากคุณแม่หมั่นพูดได้ท่านจะพูดว่า ท่านผู้ผ่านร่างข้าจงฟัง สมัยหนึ่ง ดิฉันเป็นดังพวกท่านนี้ อีกไม่นานร่างท่านคงพังดังศพเรานาเตรียมเถิดเตรียมตัวลี้ติดต้อยตามเรา บุญกุศลบรรดามีที่คุณแม่หมั่นสุพรรณท้าวได้กระทำบำเพ็ญเอาไว้เมื่อคาครั้งยังมีชีวิตตลอดถึงบุญที่ญาติมิตรกำลังประกอบอุทิศให้ในเพลาวันนี้ขอจงเป็นตบะพลวะปัจจัยขอให้ดวงวิญญาณของคุณแม่จงได้รับรู้รับทราบมายินดีอนุโมทนารับเอาหรือหากแม้นว่าดวงวิญญาณไปสิงสถิตอยู่ณปรภพใดๆก็ขอให้ท่านมาอนุโมทนา หากยังไม่รู้ยังไม่ทราบขอเทพเจ้าเหล่าเทวดาผู้มีทิพยอำนาจมีหูเป็นทิพย์มีตาเป็นทิพย์มีเจโตปริยญาณ จงได้นำข่าวสารการกุศลความเฉลียวฉลาดในความเป็นลูกในความเป็นญาติไปบอกกล่าวเล่าขานแก่ดวงวิญญาณของคุณแม่หมั่น สุพรรณท้าวผู้ล่วงลับดับขันไป ให้ท่านมาอนุโมทนารับเอาแล้วไปเกิดดีณที่สุขนิราศล้างห่างจากความทุกข์สุขแล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป หากทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ส่วนเราไซผู้มาในวันนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซขอทุกคนทุกท่านจงได้สิ่งเหล่านั้นมาให้สมดังมโนปณิธานจงทุกคนทุกท่าน ด้วยเอวังก็มีด้วยปากการชนี
สา
้
ธุ โอกาสะโอ